วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาชวนคุยกันครับ เป็นข้อความให้กำลังใจนะสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกว่า โห ชีวิตช่วงนี้มันหนักจังเลย เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าความรู้สึกแบบนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เคยรู้สึกไหมครับว่าเหมือนโลกทั้งใบมันกำลังกดทับเราอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบท่วมท้นไปหมดเลยนะ ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับโมเมนต์แบบนี้แหละ อย่างแรกเลยนะ คือความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาพร้อมกันหมดเลยอะครับ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว ไหนจะความคาดหวังจากคนรอบข้างอีก คือมันเหมือนมาทีเดียวพร้อมกันหมดเลย แล้วแน่นอนพอเจอปัญหาเข้ามาแบบนี้ เราก็พยายามเต็มที่แล้วนะ พยายามจะจัดการทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางให้ได้ แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายมันกลับรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน มันก็ยังไม่ดีพอสักที ซึ่งไอความรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันบั่นทอนใจเราสุดๆเลย โอเคครับ เข้าสู่ส่วนแรกกัน โลกที่ดูหนักอึ้ง สิ่งแรกเลยที่อยากจะย้ำก็คือ การที่เรารู้สึกแบบนี้นะ มันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอเลย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราไม่ได้กำลังเผชิญเรื่องแบบนี้อยู่คนเดียว ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียว มันก็จะพาเราไปสู่การปรับมุมมองใหม่ครับ เกี่ยวกับชีวิตของคนอื่น ที่เรามองจากข้างนอก แล้วอาจจะรู้สึกว่า โหทำไมชีวิตเขาดูง่ายจัง ในสไลด์นี้มีอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ คือเขาเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพเลยนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่เรามักจะเห็นจากข้างนอกใช่ไหมครับ เห็นคนอื่นดูเหมือนมีทุกอย่าง ชีวิตเขาดูง่ายกว่าเราจังเลย โลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลย แต่เรามาดูฝั่งขวา นี่คือความจริงที่เราอาจจะมองไม่เห็น คือจริง ๆ แล้วทุกคนเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่ต้องสู้ในแบบของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้เอามาโพสต์ หรือมาเล่าให้ใครฟัง และนี่แหละครับ คือประโยคที่เป็นหัวใจสำคัญเลย โลกอาจไม่ได้ใจดีกับใครเป็นพิเศษ และมันก็ไม่ได้เลือกใจร้ายกับเราคนเดียว คือพูดง่ายๆว่าความลำบากเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเจอครับ มันไม่ได้เจาะจงมาที่เราคนเดียว ไม่ว่าใครก็ต้องเจอเหมือนกันไม่มากก็น้อย แล้วพอเรื่องมันไม่เป็นดั่งใจ สิ่งที่มักจะตามมาคืออะไรครับ ก็คือการหันกลับมาโทษตัวเองนั่นแหละ ซึ่งในประเด็นนี้เขาก็มีมุมมองที่น่าสนใจมาให้เราคิดตามเหมือนกันครับ นี่เป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับมาคิดจริง ๆ นะคะว่ามันกี่ครั้งแล้วนะ ที่พอชีวิตมันไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ คนแรกที่เราชี้หน้าว่าเลยก็คือตัวเราเอง แล้วไอ้ความคิดที่มันทรงพลังสุดๆเลยก็คืออันนี้แหละ ถ้าเราเก่งกว่านี้ ทุกอย่างคงดีกว่านี้ หรือถ้าเราดีกว่านี้ เราจะคิดแบบนี้ตลอดเลย ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะหลาย ๆ เรื่อง มันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราไปเลยด้วยซ้ำ และนี่คือจุดเปลี่ยนของมุมมองเลยครับ การที่เราเจอกับเรื่องยากๆ เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราแพ้นะ แต่มันเป็นแค่การที่เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทาง ที่มันบังเอิญขรุขระกว่าคนอื่นในจังหวะนั้น ก็เท่านั้นเอง พอเราเข้าใจแล้วนะครับว่าเรื่องที่เจอเนี่ยมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ Step ต่อไปก็คือเรื่องของการยอมรับครับ ซึ่งเขาแนะนำว่าให้เราลองปล่อยวาง ปล่อยวางความโกรธ ความรู้สึกผิดที่มีต่อตัวเอง ลองวางมันลงก่อน ในสไลด์นี้เขา list มาให้ดูเลยครับว่า เราอนุญาตให้ตัวเองปล่อยอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นความโกรธที่มีต่อโลก หรือความโกรธตัวเอง ความรู้สึกที่ว่าฉันต้องเข้าใจทุกเรื่องให้ได้ หรือแม้แต่แรงกดดันที่ว่าเราต้องเข้มแข็งเดี๋ยวนี้เลย ทั้งหมดนี้เราวางมันลงก่อนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมารองรับเลยด้วยซ้ำ แล้วก็มาถึงข้อความนี้ที่ผมว่ามันทรงพลังมากจริง ๆ ในวันที่มันยากมากๆนะครับ แค่เรายังพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอ่ะ แค่นั้นก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วจริง ๆ นะครับ บางทีหน้าตาของความสำเร็จในวันแย่ๆ มันอาจจะเรียบง่ายแบบนี้แหละ และสุดท้ายครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เป็นเหมือนความคิดที่อ่อนโยนมากๆ เอาไว้สำหรับก่อนนอน เพื่อช่วยให้เราเจอความสงบในตอนท้ายของวัน อย่างแรกที่ต้องจำไว้เลยก็คือ คนเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกวันหรอกครับ ชีวิตมันก็มีขึ้นมีลง มีวันดีๆ มีวันที่แย่ๆ เป็นเรื่องธรรมดา พอเรายอมรับความจริงข้อนี้นะ โอ้โห มันลดแรงกดดันไปได้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นในคืนนี้ บางทีสิ่งที่สำคัญที่สุด อาจจะเป็นแค่การได้พักผ่อนจริง ๆ จังๆ สักที พักทั้งกายพักทั้งใจเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือได้พัก โดยที่ไม่ต้องมารู้สึกผิดทีหลังด้วย เพราะว่าการพักผ่อนมันไม่ใช่ความขี้เกียจนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่ทุกคนสมควรจะได้รับจริง ๆ และขอปิดท้ายด้วยประโยคนี้ที่เป็นเหมือนบทสรุปของทั้งหมดเลยนะครับ โลกอาจไม่อ่อนโยนเสมอ แต่เราไม่จำเป็นต้องใจร้ายกับตัวเอง โลกข้างนอกมันจะเป็นยังไงเราอาจจะควบคุมไม่ได้หรอกครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการเลือกที่จะใจดีกับตัวเอง และในวันที่มันยากลำบากนะ การทำแค่นี้ได้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ได้ค่ะ